บทกลอนมุทิตาพระเทพยานมหามุนี มุทิตาสักการะครูไม่ใหญ่ ศูนย์รวมใจชาวพุทธทุกแห่งหน พระพ่อคือตะวันธรรมของปวงชน สอนทุกคนให้เข้าถึงพระธรรมกาย คือผู้นำในการสร้างบุญกุศล พาชาวโลกหลุดพ้นทุกข์ทั้งหลาย โดยวางใจหยุดนิ่งไว้กลางกาย สันติสุขแผ่ขยายทั่วโลกา ด้วยมโนปณิธานอันแน่วแน่ สร้างพระแท้เพื่อสืบทอดพระศาสนา สร้างเยาวชนเด็กดีวีสตาร์ สร้างวัดวาให้รุ่งเรืองทั่วเมืองไทย จัดโครงการอุบาสิกาแก้วหน่ออ่อน เพื่อฝึกสอนและอบรมบ่มนิสัย จัดตักบาตรทุกจังหวัดวัดทั่วไทย บุญยิ่งใหญ่ให้ลูกได้สร้างบารมี ดุจแสงเทียนแสงธรรมนำชีวิต พระอุทิศเพื่องานพระศาสี เป็นประจักษ์ในคุณงามและความดี บ่มบารมีโปรดสัตว์โลกตลอดไป ในวันนี้ฟ้าสีทองส่องสว่าง กลางของกลางยิ่งเรืองรองผ่องไสว เราทุกคนปลาบปลื้มปิติใจ รับบุญใหญ่ร่วมจัดงานมุทิตา ร้อยดวงใจต่างมาลา มากราบไหว้ น้อมถวายแทนของขวัญอันทรงค่า ทั้งสวรรค์นั้นต่างอนุโมทนา นามก้องฟ้าพระเทพยานมหามุนี ด้วยความเคารพรักพระเดชพระคุณหลวงพ่ออย่างสูงสุดค่ะ
เพื่อพ่อ ลูกทำได้ทุกสิ่ง
ลูกๆวัดพระธรรมกายโทชิหงิ
หากเป็นความฝัน ของพ่อ จะทำฝันนั้นให้เป็นจริง ให้พ่อได้อุ่นใจ เพื่อพ่อได้สุขใจ จะกลับไป หาพ่อ
น้อมจิตนมัสการพระเทพยานมหามุนี ตะวันธรรม นำชีวี ธรรมรังสี ส่องกมล เห็นโลกในอุ้งหัด พ่อดังฉัตร ชุ่มมรรคผล อนันนภา
I was only a little girl
ทั่วสากล เสี้ยวกมล
who knew nothing about the world.
พระ ธรรมชัย ปณิธาน
Then
พ่อเป็นหนึ่ง
you walked into my life
ลูกซาบซึ้งในธรรมใส
and brought me the most beautiful light.
ถ้อยสะเทือนทั่วภพไร
So I write this poem to tell you
ถึง เทพไทย ทุกพิมาน
how happy I am to have met you.
จอมเทพณผาดำ
You changed my life for the better,
จงจดจำ เป็นพยาน
more than anyone could know.
ข้าตั้ง ปณิธาน ยอดทหาร
You have brought me a new light.
พระ สัมมา สองมือ
You have made it so bright.
ขอน้อมนบ ปักธง รบ
All my worries have vanished.
อหิงสา ถือครอง
All the dark lights have been extinguished.
ธรรมกายา ตราบวิญญา
Our distance makes it impossible
ข้ามวยมอน
for me to say this to you.
จัก เป็น ธรรมนาวา
So I use this poem as a message
ล่องยาตรา เยี่ยงชินวร
to tell you that I love you.
ขนสัตว์ ข้ามสาคร ด้วยสองกร
You are noble man, the greatest man of all.
ชัยบูรณ์ หมุนธรรม จักกะผลาน แผ่นดิน
They are wrong to excuse you for things you didn't do.
มาร มลายสูญ ยกโลก พ้นอาดูล
You have the strength to forgive them.
สุขเพิ่มพูน ปัทภี
You have the heart to change them.
ตราบใด อนันต์ภพ มิแจ้ง
Who else has what it takes to do this
จบ ธรรมรังสี จักย่ำ
except you,
ธรรมเพรี
the Venerable
โปรดสัตว์นี้มิยอมมาร
Dhammajayo?
เมื่อใดทุกผู้คนได้ข้าม พ้น
Give me the strength to live
ห้วงสงสาร
when I didn't have
ข้าถึงจักนิพพาน
any. My life is brighter every day
คือปณิธาน ที่พ่อมี
because you tell me not to run away.
ผองลูก น้อมกราบกราน
You tell me what the soul
พระเทพยานมหามุน
is in my life,
ี พระผู้ทั้งชี
and I wish I could do
วี อุทิศพลีเพื่อปวงชน
in one night.
ดังตะวัน
All I want to do is to take us out of the dark clouds
แห่งหทัย สว่างไสว ทุกเวหน แก้ววลี
and bring you to victory
บันดาลดล ให้ลูกพ้น
and make you proud.
จากมนมาร พ่อสร้างสะพานธรรมช่วยชี้นำข้ามสงสาร เป็นหนึ่งโพธิญาณอุดมการณ์สุดธรรมา ธรรมใดพ่อเห็นซึ้ง ขอลูกถึงทุกทิสา ร้อยใจแทนมาลา กราบบาทาบูชาคุณ กราบแทบเท้า
I can see obstacles that lie ahead.
ด้วยความเคารพรัก อย่างสูงสุด
And thinking about it makes me age.
ลูกๆ วัดphradhammakaya โทชิหงิค่ะ
I realized how hard this would be, but I'll never flinch from what I see. When I see your face, my hope arises. When I hear your voice, my fear vanishes.